นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อิทังวุจจติภิกขเว อนุรักขณาปทานันติ ณ บัดนี้ จักรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในอนุรักขณาปทานกถา ว่าด้วยความเพียร ในการรักษากุศลธรรมความดี เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับสติปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญราศี แด่ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ผู้ตั้งใจสดับรับฟังพระธรรมเทศนา ขอท่านสาธุชนผู้มีศรัทธา อุบาสกอุบาสิกา ผู้ใจบุญทุกท่าน ได้โปรดตั้งโสตประสาทของท่าน ให้เป็นประหนึ่งว่า ภาชนะทองรองรับพระสัทธรรมเทศนา เพื่อให้เกิดธรรมัสวนานิสงส์ ตรงความมุ่งหมายห้าประการ แห่งการฟังธรรมคือ หนึ่ง ได้ความรู้ใหม่ สอง ได้วิจัยเรื่องเก่า สาม ได้บรรเทากังขา สี่ ได้พัฒนาความคิด ห้า ได้ยกจิตให้แจ่มใส ยกใจให้เยือกเย็น ดังคำโบราณอาจารย์ที่ท่านกล่าวว่า ฆ่าช้างก็ต้องการงา ฆ่าปลา ก็ต้องการเนื้อ ฆ่าเสือ ก็ต้องการหนัง ถ้าสดับ ตรับพระธรรมเทศนาต้องการอะไร นั่นคือต้องการปัญญานั่นเอง ดำเนินความตามพระบาลี ที่ได้ยกขึ้นมาเป็นอุเทศบทณเบื้องต้นว่า อิทังวุจติภิกขเว อนุรักขณปทานัง แปลว่า ความเพียรนี้เรียกว่า อนุรักขณาปทาน หมายถึงความเพียรที่ตามรักษากุศลธรรม หรือคุณความดีที่เกิดขึ้นแล้ว ให้คงอยู่ยั่งยืน การแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้ เป็นการแสดงพระธรรมเทศนา อันสืบเนื่องมาจากนโยบายของมหาเถรสมาคม ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ กล่าวคือมองเห็นความสำคัญในเรื่องการป้องกัน และปราบปรามการประพฤติมิชอบของภาครัฐ ตลอดจนถึงประชาชนทั้งหลาย จึงจัดให้มีการเสริมธรรมเสริมปัญญาครั้งนี้ขึ้นมา เพราะเล็งเห็นความสำคัญ ในการสนับสนุนส่งเสริม ให้มีการนำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันในหน่วยงานรัฐและสังคมโดยรวม และเพื่อความอยู่อย่างผาสุกของประชาชนคนในชาติ โดยได้จัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนา อันเป็นหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา บูรณาการเข้ากับหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา หรือ Anti Corruption Education โดยนำกรอบศีลธรรมหลักคำสอนในพระพุทธศาสนามาแสดงคือ สัมมาประธานสี่หรือความเพียรสี่ประการ โดยจัดให้มีการเทศน์ตามลำดับหัวข้อธรรม รวมหกกัน ธรรมเทศนานี้เป็นการที่ว่าด้วย อนุรักขณาปทาน อนุรักขณาปทานกถา ว่าด้วยความเพียรในการรักษากุศลธรรมความดี ที่เกิดขึ้นแล้ว มิให้เสื่อมคลาย คำว่า อนุรักขณาปทาน หมายถึงความเพียรที่ตามรักษาความดี การทำความดีที่ว่ายากแล้ว แต่การรักษาความดี ที่กระทำมาแล้วยิ่งยากกว่า ควรหันมาใส่ใจ การพัฒนาประเทศชาติสังคม โดยพิจารณาสาเหตุแห่งความเจริญ เหตุแห่งความเสื่อม การแก้ปัญหาต้องเริ่มที่ตัวเราเอง หากตัวเราและ ตัวของบุคคลแต่ละบุคคล มีการละชั่วกลัวบาป มีหิริโอตตัปปะแล้ว ความทุกข์ความเดือดร้อน การเบียดเบียน ปัญหาวุ่นวายในโลก ย่อมจะเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะเหตุที่คนทั้งหลาย มักจะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุการเสียเป็นส่วนใหญ่ คือ มองที่ปลายเหตุ เพ่งโทษผู้อื่นว่าเป็นต้นเหตุของปัญหา แต่ไม่เคยมองที่ตน ไม่เคยคิดถึงสาเหตุของปัญหาอย่างแท้จริง การแก้ปัญหาที่ถูกต้อง ควรยึดหลักโยนิโสมนสิการ คือ การพิจารณาสาวหาเหตุผล คือ พิจารณา จนถึงต้นตอของปัญหาว่า อะไรเป็นปัญหาของอะไร ปัญหานั้นๆเกิดจากสาเหตุอะไร ครั้นทราบแล้ว จึง มุ่งแก้ปัญหาจากจุดเริ่มต้นทีละจุด โดยเริ่มต้นจากการฝึกหัดพัฒนาตนให้ดีแล้ว นำคุณความดี ที่เรามีถ่ายทอดให้คนอื่น ได้ฝึกหัดพัฒนาตัวของเขาเอง การทำความดีในพระพุทธศาสนาเรียกว่า อุปนิสัย การทำความชั่วเรียกว่าอนุสัย การทำความดี ต้องให้ต่อเนื่อง อย่าให้อนุสัยความเคยชินเดิม ที่เป็นความชั่วความเห็นแก่ตัว เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวส่วนบุคคลเกิดขึ้นมาครอบงำได้ การรักษาความดีของตนไม่ให้เสื่อมคลาย เป็น คุณสมบัติของกัลยาณปุถุชน การตามรักษาความดี สุจริตธรรม ให้เหมือนกับเกลือรักษาความเค็มนั้น ต้องประกอบด้วยฉันทะ มีความพยายามปรารภความเพียร ประคองจิตตั้งจิตไว้ เพื่อความดำรงอยู่ไม่หลงลืม เจริญยิ่งยิ่งขึ้น ให้เกิดความไพบูลย์เพิ่มพูน เรียกว่า รักษาดีเก่า เพิ่มดีใหม่ ให้เกิดความบริบูรณ์ แห่งสุจริตธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ฉันทะ เป็นได้ทั้งฝ่ายดีไม่ดี เพียงแต่ใช้ให้ต่างกันเท่านั้น เมื่อกล่าวถึงความปรารถนา ความอยากในทางไม่ดี จะใช้คำว่า ตัณหา แปลว่าความอยากได้ อยากมีอยากเป็น เมื่อจะใช้ในทางที่ตรงกันข้าม จึงใช้คำว่าฉันทะ แปลว่า ความพอใจ เป็นความหมายของกัตตุกัมมยตาฉันทะ ความพอใจความประสงค์ที่จะกระทำ กุศลธรรมฉันทะ ความพอใจในกุศลธรรมดังนั้น จึงเป็นอันทำความตกลงใจได้ว่า ถ้าใช้ฉันทะเพียงศัพท์เดียว หมายถึงความปรารถนาฝ่ายดี อันหนึ่ง ตัณหาที่แปลกันว่า ความอยากได้อยากมีอยากเป็น มีพื้นฐานมาจากอวิชชา คือ ความไม่รู้ ตามสภาวะความเป็นจริง ไม่เข้าใจความจริง ไม่พิจารณาให้เห็นความจริงของสภาวะธรรมทั้งปวง จึง ไม่เข้าใจหลักเหตุผล เมื่อความอยากเกิดขึ้นจากความไม่เข้าใจ จึงมุ่งแสวงหา ที่เรียกกันว่า ปริเยสนา คือ มุ่งให้ได้มาโดยไม่เลือกวิธีการ เพราะไม่เข้าใจหลักเหตุผล จึงแสวงหาโดยทางไม่ชอบ ประกอบทุจริตสรุปได้ว่า อวิชชา ก่อให้เกิดตัณหา นำให้แสวงหาที่เรียกว่า ปริเยสนา โดยทางไม่ชอบคือทุจริต ส่วนฉันทะ มีพื้นฐานคือโยนิโสมนสิการ ได้แก่ การพิจารณาโดยอุบายแยบคาย รู้ชัด รู้ถึงหลักการเหตุผล เข้าใจสภาวะธรรมอย่างชัดแจ้งมีปัญญาคือ รู้การควรไม่ควร จึงเกิดการกระทำคือเจตนาที่ชอบ ประกอบด้วยธรรมอันเป็นสุจริต ตัณหาอาศัยอวิชชา คอยหล่อเลี้ยงให้โอกาส พัวพันเกี่ยวเนื่องอยู่กับเรื่องตัวตน มีอัตตาเป็นที่ตั้งเป็นศูนย์กลาง นำไปสู่ปริเยสนาคือการแสวงหา ส่วนฉันทะ มุ่งประสงค์อัตถะคือประโยชน์ ต้องการความจริง สิ่งที่ดีงาม ภาวะที่ดีงาม ต้องการทำให้ดีงามสมบูรณ์เต็มสภาวะ ฉันทะก่อตัวขึ้นจากโยนิโสมนสิการ คือ ความรู้จักคิด คิดถูกวิธี คิดตามสภาวะเหตุผล เป็นภาวะกลางๆของธรรม ไม่ผูกพันกับอัตตา นำไปสู่อุตสาหะวิริยะ คือ ก่อให้เกิดการกระทำ ผู้มีฉันทะ ก่อนจะทำก็มีความภูมิใจ เต็มใจ ด้วยได้พิจารณาถึงเหตุผล มุ่งอัดประโยชน์ ที่จะเกิดจากการกระทำแล้ว ค่อยลงมือทำการ ฉันทะ เป็นธรรมะประการสำคัญของการปฏิบัติธรรม ปรารภความเพียร การดำเนินชีวิต ให้ประสบความสำเร็จโดยธรรม หมายความว่า ชีวิตของอารยชน กัลยาณปุถุชน พุทธศาสนิกชน ควรปลูกฉันทะเป็นองค์ประกอบในการดำเนินชีวิต คือ ใช้ปัญญาพิจารณาโดยแยบคาย มีเหตุมีผล แล้วจึงกระทำกิจด้วยสุจริตสามประการ คือ กายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต แต่ฉันทะ สำหรับประกอบกับธรรมะข้ออื่นๆที่ปรากฏชัดเจนในพระไตรปิฎกคือ ฉันทะ ในอิทธิบาทสี่ สัมมาประธานสี่ ฉันทะในสัมมาประธาน แม้ไม่จัดเป็นองค์ประกอบหนึ่ง ในสัมมาประธานทั้งสี่ แต่สมเด็จพระจินสี ตรัสย้ำชัดเจนว่า ฉันทะ เป็นมูลฐาน ก่อให้เกิดความเพียรพยายาม เพื่อเจริญสัมมาประธานเหล่านั้น จะเห็นได้ว่า ฉันทะ อันได้แก่ กัตตุกัมมยตาฉันทะ เป็นคุณธรรมสำคัญที่พุทธศาสนิกชน ผู้เป็นกัลยาณชน จะพึงปลูกพัฒนาให้เจริญขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้ตัณหา อันเป็นความอยากฝ่ายอกุศลเข้าครอบงำความคิด เพื่อให้คุณธรรมฝ่ายดีทั้งหลายได้เกิดขึ้น เจริญสมบูรณ์ บริบูรณ์อย่างเต็มที่ เพื่อความเจริญในหน้าที่การงาน คุณภาพชีวิต อันเป็นผล ชั้นต้น เพื่อบรรลุพระอรหัตผล อันเป็นเป้าหมายสูงสุดของพระศาสนา การประพฤติสุจริตนั้น จะเป็นเครื่องมือป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันในสังคมได้ โดยมุ่งเน้นการประพฤติ ตามหลักธรรมดังพระบาลี ที่มาในกุฏกานิกายธรรมบท ความว่า พึงประพฤติธรรมให้สุจริต ไม่พึงประพฤติธรรมให้ทุจริต ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ทั้งในโลกนี้โลกหน้า ควรปฏิบัติหน้าที่ให้สุจริตสามประการคือ มโนสุจริตคือคิดดี วจีสุจริตคือพูดดี กายสุจริตคือทำดี ผู้ประพฤติธรรมเช่นนี้ ย่อมมีหลักประกันในชีวิตว่า ชีวิตจะไม่ตกต่ำแน่นอน ด้วยว่า หลักธรรมที่ประพฤตินั้น ย่อมรักษา ป้องกัน คุ้มครอง ให้ประสบความสำเร็จมีความสุข ผู้ประพฤติธรรม ชื่อว่า ได้รับความคุ้มครองรักษา ไม่ให้ตกไปในอบาย ไม่ตกไปในที่ชั่ว มโนสุจริต หมายถึงการทำความดีทางใจ คิดในเรื่องที่ดี ซึ่งเป็นการทำความดีผ่านทางจิต ความคิด เป็นลำดับแรก สำคัญที่สุด เพราะการกระทำทั้งปวงของมนุษย์ทางกาย วาจา ล้วนมีต้นกำเนิดมาจากใจ หากใจตั้งมั่น ในความดีงาม อย่างสุจริตยุติธรรมแล้ว ก็จะส่งผลให้ความประพฤติ ทางกายวาจา เป็นความดีงาม สุจริตตามไปด้วย มโนสุจริตมีความสำคัญเช่นนี้ จึงควรพิจารณา ถึงองค์ธรรมที่ส่งผลให้เกิดมโนสุจริต อย่างเป็นรูปธรรม คือ สัมมาทิฏฐิ ซึ่งเป็นองค์ธรรม ที่ส่งผลให้เกิดมโนสุจริต ควบคู่กันไป สัมมาทิฏฐิเป็นอริยมรรคข้อแรก ที่มีความสำคัญยิ่ง จะเห็นได้ว่า ท่านยกสัมมาทิฏฐิขึ้นเป็นข้อต้น ใน อริยมรรคทั้งแปดประการ ย้ำ ให้เห็นความสำคัญของความคิด เป็นประการแรก เพราะเป็นความเห็นชอบ ที่ประกอบด้วยหลักคิดทางปัญญาอย่างแท้จริง อุปมาเหมือนการติดกระดุม ถ้าติดเม็ดแรกผิด เม็ดต่อๆไป ก็จะผิดไปด้วย เมื่อมีความเห็นชอบที่ดีงาม ย่อมส่งผลให้เกิดพลังความคิดในด้านบวก มีความสร้างสรรค์ในทางที่ดีงาม ต่อองค์กรสังคมได้ มโนสุจริต จึงเปรียบเหมือนเข็มทิศ ในการกำหนดหัวเรือ ให้เดินหน้าไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องปลอดภัยได้ ด้วยการพิจารณาไตร่ตรอง ตามกระบวนการแห่งปัญญาที่ถูกต้อง มโนสุจริต ทำหน้าที่ได้อย่างเดียวเพียงพอแล้ว ย่อมส่งผลต่อการกระทำการประพฤติดีทั้งทางกาย วาจา ใจ การประพฤติสุจริตนี้ เป็นแนวทางแห่งการพัฒนาพลเมือง เพื่อเสริมสร้างความรับผิดชอบร่วมกันต่อสังคม โดยให้ความสำคัญ กับการพัฒนามนุษย์ เพื่อเป็นทรัพยากรที่มีค่า เป็นหน่วยย่อยแห่งการพัฒนาประเทศชาติ บ้านเมือง ให้ยิ่งใหญ่ในอนาคต ดังคำกล่าวที่ว่า พัฒนาชาติ ให้เริ่มที่ประชาชน พัฒนาคนให้เริ่มที่ใจ จะพัฒนาอะไร ให้เริ่มที่ตัวเราเองก่อน การพัฒนาประเทศชาติ เริ่มจากการพัฒนาประชาชนให้เป็นคนดี คนเก่งมีความสุข ประชาชนที่พัฒนาดีแล้ว ย่อมเป็นพลังขับเคลื่อนสังคมทุกภาคส่วน ให้เจริญก้าวหน้าไปด้วยกัน การพัฒนาสังคมอยู่ที่การพัฒนาคน ให้เป็นสันบุรุษ คือ เป็นคนดีเกิดมาเพื่อบำเพ็ญประโยชน์แก่ชาวโลก สัตบุรุษคนดีนั้นเกิดมาแล้ว ย่อมทำประโยชน์สามประการให้บริบูรณ์คือ อัตตถะประโยชน์ส่วนตน ปรมัตถะ ประโยชน์เพื่อผู้อื่น อุปยัตถะ ประโยชน์ส่วนรวม ทำหน้าที่ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ถ้าสมาชิกในสังคมใดพร้อมใจกัน ทำหน้าที่ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ สังคมนั้น ก็จะมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน การปฏิบัติหน้าที่ให้สมบูรณ์ จึงเป็นสิ่งสำคัญ สำหรับการพัฒนาสังคม การปฏิบัติหน้าที่ก็คือการปฏิบัติธรรม ความสุจริตต่อหน้าที่ มีลักษณะสามประการคือ หนึ่ง ไม่บกพร่องต่อหน้าที่ ทุ่มเทอุทิศตน ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ สอง ไม่ละเว้นหน้าที่ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ สาม ไม่ทุจริตต่อหน้าที่ ไม่ปฏิบัติหน้าที่ไปในทางที่มิชอบด้วยกฎหมายหลักศีลธรรม การทุจริตต่อหน้าที่ เป็นเหมือนสนิมที่กัดกร่อนชีวิต และสังคมให้พังพินาศ ชีวิตของบุคคล ผู้บกพร่องต่อหน้าที่ ละเว้นต่อหน้าที่ ทุจริตต่อหน้าที่ ย่อมประสบความอ่อนแอเสื่อมโทรมตามลำดับ อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ในอดีต หาได้ล่มสลายเพราะภัยจากภายนอกเพียงอย่างเดียวไม่ แต่บาปทุจริตภายใน ก็มีส่วนสร้างความอ่อนแอ ให้กับอาณาจักรนั้นๆสรุปความว่า อนุรักขนาปทาน คือ การตามรักษาความดี เหมือนเกลือรักษาความเค็ม มีความเพียร ในการพัฒนาสุจริตธรรมให้ไพบูลย์ ตามหลักสุจริตธรรมทั้งสามประการ คือ กายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต เป็นการตามรักษากุศลธรรมสุจริตธรรม นำพาชาติ ไปสู่ความเจริญผาสุก ได้อย่างยั่งยืน ดังพรรณนามาชนี้ เทศนาปริโยสานี ในอวสานเป็นที่สุด แห่งพระธรรมเทศนานี้ รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตย เตชะสา ด้วยเดชะบารมี แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และ บุญกุศลที่เกิดจากธรรมสวนะใหม่ การฟังธรรมนี้ ขอจงมารวมกัน เป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัย อำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย จงปราศจากทุกข์ โศกโรคภัยมีความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ในร่มธรรม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญยิ่งด้วยอายุ วรรณะ สุขะพละ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติ ธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้ความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จ สมมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ใน อนุรักขณาปธานกถา ว่าด้วยความเพียร ในการรักษากุศลธรรมความดี พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ